ครับ
มียัดเย็ดอะไรมามั่ง
พบนะครับบุหรี่จำนวนหลายรายการนะครับ
ทำมาจัดระเบียบให้โรงพยาบาลสนามมันเรียบร้อยเท่านั้นเองนะ
มันมีปัญหาอะไรฮะก่อนหน้านี้
ดูแลมัน ก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหาทะเลาะวิวาทอะไรกันบ้างก็มาดูมาตรวจค้นอาวุธดูให้มันคืออยากให้มันสังคมมันเรียบร้อย
อ่า
นะคนหมู่มากเข้ามาเนี่ยมันก็มีอะไรไปเรื่อยแหละ เหตุนู่นเหตุนี่เหตุนั่นนะก็เราก็พยายามจะ ให้เขาอยู่ในกฎระเบียบให้มากที่สุด
พูดง่ายๆว่าเขาฝ่าฝืนกฎระเบียบเราก็มาจัดระเบียบให้เขา
ใช่มีการฝ่าฝืนมีการออกนอกพื้นที่ควบคุม
แล้วก็ว่ามีการทะเลาะวิวาทกันอะไรจริงไหม
ก็มันก็มีบ้างมันมีบ้างนะแต่มันก็ไม่ได้กระทบอะไรเท่าไหร่มันยังไม่มีการบาดเจ็บล้มตายก็แค่ชกต่อย หรือปะทะปะทั่งกันมั่ง
แล้วเรื่องยาเสพติดมีรับแจ้งบ้างไหมฮะแต่ยัง
นะ ก็ ทราบว่าแอบมีการไปเสพบ้างอะไรเงี้ยแต่เราก็จับ ไม่ได้ชัดเจนนะเพราะว่าภาพ กล้องวงจรปิดมันก็ไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้อะไรลักษณะอย่างนั้นแล้วก็
แต่ว่าเห็นมีมั่วสุมอะไรเงี้ย
เราก็ต้องช่วยป้องปราม
แล้วเรื่องผู้ชายไปนอนเตียงผู้หญิงนอนหญิงนอนเตียงผู้ชายนี่จริงไหมฮะ
อันนี้มันก็ <laughs> มีข่าวนะแต่ว่านอนเนี่ย ก็เขาอาจจะไปหลับนอนกันหรือยังไงธรรมดาหรืออะไรเราก็ไม่รู้เราภาพมันก็ไม่ได้มีปรากฏอะไรที่มัน
แต่มีการเดินข้ามไปหากันไหมฮะ
นั่นนะ ก็มีการเดินข้ามมาหากันบ้างทั้งเวลาปกติเนี่ยแต่ส่วนกลางคืนเนี่ยก็ทราบว่าพอมีเพราะว่ากล้องมันจับ ได้ว่ามีแต่ว่ามันก็ไม่ได้เห็นว่าเขาทำอะไรกันนะ
ก็สรุปว่ามีปัญหาภายในโรงพยาบาลสนาม 5
มัน คนหมู่มากก็ต้องเข้าใจนะ เรื่องเดียวเลยเรื่องการป่วยเนี่ยท่านไม่ต้องห่วงเลยหมอพยาบาลเขาดูแลเต็มที่ เขาใส่ใจเขาตั้งใจ นะครับที่ดูแล ขอท่านอย่างเดียวคือรักษากฎระเบียบ รักษาความสงบ สร้างความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันดูแลกันปรับทุกข์อะไรกันเนี่ยได้ นะครับแต่อย่าสร้างปัญหาเพราะว่าอะไร ผมสงสารบุคคลป่วยที่ยังรออยู่ข้างนอกเนี่ย
เนี่ยมาส่งอีกแล้วว่างั้นเนี่ย
นะ เนี่ยดูดิ
มาส่งอีกแล้วผู้ป่วยมาอีกแล้วฮะ
มันเข้ามันออกทุกวัน นะครับ
ผู้ป่วยมาอีกแล้ว
ก็อยากจะบอกว่านี่แหละ อยากจะให้ดูรักษากฎระเบียบกันตรงนี้ช่วยเหลือหมอช่วยเหลือพยาบาล ช่วยประเทศชาติ กันนะครับเมื่อท่านหายคนใหม่ก็ได้เข้ามานะครับอยากให้ดูแค่ตรงนี้เท่านั้นเอง
แล้วอย่างนี้
นำกำลังเข้ามาตรวจตาความเรียบร้อยให้พี่น้องอยู่กันอย่างมี ความสุข คนก็ ชื่นใจไปก่อนที่จะมีโอกาสได้เข้ารับการรักษาสิ่งเหล่านี้มันเป็นความเจ็บปวดนะครับ
ข้างในก็ไม่มี ข้างในไม่มี
ถือบัตรประจำตัววัดความดัน นะคะแล้วก็ถือใบวัดความดันที่มีเลขประจำเตียงของตนเองพร้อมบัตรประชาชนไว้กับมือ คนไข้